อะไรขโมยความสุขของเราไปนะคะ ในชีวิตการทำงานของผู้นำเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราพบว่าความสุขเราน้อยลงนะคะ วันนี้ดิฉันมีเทคนิคง่ายๆ ห้า ข้อนะคะ ที่เวลาเราทำแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสุขให้เรา เพราะบางทีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งเล็กๆนะคะที่เราทำอยู่แล้วมันเป็นอุปสรรคต่อเราอยู่ในตอนนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ หลายคนอาจจะเคยเป็นนะคะ ก็คือตัว inner voice นะคะ ก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองนะคะ ในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ หลายๆ ครั้งเวลาเรารู้สึกว่าเเราทำอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าบางคนเวลามีความกังวลมากเนี่ยก็จะ ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง แปลว่าเรามองตัวเองในด้านลบนะคะ เขาบอกว่าเทคนิคที่จะช่วยได้ในการลดสิ่งนี้ก็คือว่าในแต่ละวันหลังจากจบวันที่เราทำอะไรไปแล้วอะค่ะ ให้เรากลับมาทบทวนว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นนะคะ มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเองและคนอื่นเกิดขึ้นบ้างนะคะ เพื่อเราจะได้ลดในส่วนที่เป็นตัว inner voice นะคะ เสียงภายในตัวเราที่ บ่นว่าตัวเองนะคะ สิ่งนี้ทำให้ความสุขของเราลดน้อยลงนะคะตัวที่สองเขาบอกว่าคือการที่เราพยายามจะฝรั่งจะเรียกว่า people pleasing นะคะ คือการที่เราแบบพยายามที่จะ please คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น เขาบอกว่าการที่เราทำให้คนอื่นพึงพอใจเนี่ยมันจะ positive หรือมันจะมีประโยชน์ เฉพาะตอนที่มันทำให้เราพึงพอใจด้วยนะคะ ดังนั้นบางครั้งเวลาเราต้องการจะทำให้คนอื่นรู้สึกดี เราต้องคิดด้วยว่าแล้วสิ่งนี้เรารู้สึกดีไปด้วยหรือเปล่านะคะ ในชีวิตเราเรามีทางเลือกนะคะ ถ้าเราอยากให้คนอื่นรู้สึกดีมันมีหลายวิธีการนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ย ก็พึงพอใจในสิ่งที่เราทำด้วย ยกตัวอย่างเช่น เวลาทำงานเนี่ยบางครั้งก็ค่อนข้างยากมากเลยใช่ไหมคะที่เพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นเนี่ยมาขอให้เราช่วยอะไร แล้วตัวเราเองก็ไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ บางทีเราต้องเรียนรู้เทคนิคในการเราอาจจะไม่ต้องการปฏิเสธ เพราะเราไม่อยากให้เพื่อนรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่เราอาจจะมีเวลาในการประวิงเวลาออกไปนะคะ เช่นตอนนี้เรายุ่งมากๆจริงๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเเราขอช่วยอีกทีนึงสัปดาห์หน้าได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นต้นก็จะช่วยทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะตัวที่สามถัดมาที่เป็นตัวบ่อนทำลายความสุขของเรามากๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ คือการที่เรา เอ่อเวลามีงานเข้ามาแล้วเราผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ ใครเคยเป็นบ้าง เชื่อว่าทุกคนเคยเป็น เขาบอกว่าคนที่มีการผลัดวันประกันพรุ่งมากกว่าคนอื่นเนี่ยจะมีความเครียดแล้วก็มีความสุขน้อยกว่าคนอื่น เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราผลัดวันประกันพรุ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันเกิดจากสิ่งที่เราไม่อยากทำสิ่งที่เรามีความกังวล สิ่งที่เราท้อแท้ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยุ่งยาก ยิ่งเราถือสิ่งนี้ไว้นานๆนะคะมันจะยิ่งทำให้เรามีความสุขน้อยลงเรื่อยๆถ้าเทียบกับว่างั้นถ้าเรายิ่งรู้สึกว่าอะไรมันยากเรากังวลนะเขาบอกให้เราลงมือทำเลยการที่เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะไม่ไม่พยายามเลื่อนวันออกไปเนี่ยนะคะสิ่งนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิตและการทำงานมากขึ้นนะคะงั้นวันนี้ถ้าเรามีงานอะไรที่เราพยายามจะผลักมันออกไปนะคะก็ลองมาดูว่าเราเริ่มทำมันเลยนะคะอาจจะช่วยให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น นะคะตัวที่สี่ก็คือว่ามีใครไหมคะที่รู้สึกว่าเรามีข้ออ้างตลอดเวลาให้กับตัวเองในการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเขาบอกว่าโดยปกติเป็นธรรมชาตินะคะที่มนุษย์เราจะชอบอยู่ใน comfort zone ก็คืออะไรที่เราชอบอะไรที่เราถนัดอะไรที่เราคุ้นเคยนะคะงานที่เราถนัดกลุ่มเพื่อนที่เราถนัดนะคะเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะนำมาซึ่งความสุขที่น้อยลงนะเพราะว่าในเชิงของมนุษย์เนี่ยจริงๆลึกๆเราเป็น สิ่งมีชีวิตที่ต้องการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่นเรารู้ว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็มีข้ออ้างในการไปทดลองเช่นเราอยากจะลองเล่นโยคะเป็นต้นแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันน่ากลัวนะคะเพราะปกติเวลาเราลองสิ่งใหม่เนี่ยมันจะมีความกลัวความกังวลอยู่ในนั้นเขาบอกว่าให้เราลองก้าวข้ามความกลัวนะคะแล้วเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะเพราะว่าใครเลยก็ตามที่ไม่เคยได้ทำอะไรใหม่ๆหรือออกนอก comfort zone ตัวเองเนี่ยสุดท้ายมันจะเป็นตัวทำลายความสุขที่สำคัญในชีวิตของพวกเรานะคะแล้วก็สำหรับสิ่งสุดท้ายนะคะที่จะช่วยให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการอะไรนะคะให้เราบอกคนอื่นไปเขาบอกว่าโดยธรรมชาติเราเนี่ยมักจะกังวลในการที่จะบอกคนอื่นในสิ่งที่เราไม่พอใจนะคะการที่เรายิ่งเก็บเนี่ย หลายครั้งจะดูเหมือนเออมันช่วยลดปัญหาจริงไหมคะมันทำให้เราไม่ต้องมากังวลว่าเดี๋ยวคนอื่นจะรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่ว่า ในความจริงแล้วเนี่ยยิ่งเราเก็บเนี่ยนอกจากเราไม่มีความสุขแล้วเนี่ยสถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะดังนั้นวันนี้มีเทคนิคง่ายๆว่าถ้าเราอยากมีความสุขมากขึ้นนะคะถ้าเรารู้สึกไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างนะคะอาจจะต้อง express your feeling ก็คือบอกความรู้สึกเราเองนะคะมันมีวิธีการบอกนะคะก็คือว่าเช่นเรารู้สึกว่าบางอย่างที่เพื่อนร่วมงานทำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะเขาบอกว่าให้เราบอกว่า ใช้หลักการ I feel I felt I found อาจจะเคยได้ยินนะคะเช่น เมื่อกี้ในที่ประชุมเนี่ย เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นและกังวลมากเลยที่ที่ถูกเพื่อนเนี่ยถามโดยที่ไม่เตรียมให้เราได้เตรียมตัวก่อนอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าเราอยากเพิ่มความสุขให้ตัวเองนะคะอย่างน้อยๆเราต้องฝึกนะคะ ออบอกเล่าความรู้สึกของเราให้คนอื่นได้รับรู้นะคะไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่ามันจะทำลายความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นนะคะมันมีแต่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะเพียงแต่เราต้องหลีกเลี่ยงนะคะคำพูดที่มันจะรุนแรงทำร้ายจิตใจนะคะแล้ววันนี้ก็คือห้าข้อนะคะที่จะช่วยให้เรามีความสุขในชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคน leading well นะคะ สวัสดีค่ะ
ข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณ สมัครภายในวันนี้ และเรียนรู้ต่อได้ทันทีอีกกว่า เจ็ดสิบห้า หัวข้อ เป็นชุดความรู้ที่จะช่วยให้คุณจัดการทุกๆปัญหาในการทำงานได้อย่างมืออาชีพ สนใจติดต่อได้ที่ Line Official at Slingshot Group หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ ชุดความรู้นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ที่เติบโตในหน้าที่การงานได้อย่างมั่นคงค่ะ